นะครับ กระบวยตักปูนใส่ลองเบิ่ง นี่ครับ ตักใส่เต็มกับ เต็มเกียงตัวนี้แล้วมันสิเป็นได จะดึงออกมาประมาณนี้ครับเนาะ อ่ะ ปูนบ่พอบ่ ตักเพิ่มอีกครับ นะตักเพิ่ม ตักเพิ่มไปเรื่อยก็ไปเรื่อยนะครับ มีอิฐแดง ที่นี่ดึงได้แล้วที่นี่ก็ อิฐแดงซีรูแบบนี้ครับนี่ หกเส้นนะครับ ก็ไปเลยครับนี่ เอา ก็ทีละแถวเนาะ สร้างเพิ่นก็ส่วนมากกับทีละแถวนะครับ อ่า อันนี้บ่เคาะก็ได้ครับนี่ ประมาณนี้ นี่ครับ อ่ะจัดเคาะป๊อกป๊อก ประมาณนี้ ตัวนี้ ตักปูนออกก็ได้ครับตัวตักปูนกระบวย นี่ครับ